สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ อ่าคลิปนี้สิเอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ของ เลขลับกองสลากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขลับของกองสลาก งวดที่แล้วยายวันให้ เข้าแปดสามตรงๆเลยนะพี่น้องค่ะ แต่ละงวดสิมีอยู่สามชุดค่ะพี่น้องค่ะ ชุดแรกมาแล้วมื้อนี้สิลงชุดแรกให้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่เอาของเก่าให้เบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง ลงให้จริงนะคะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่หกเข้าชุดหนึ่ง บางทีก็สิเข้า ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่างวดบางหนึ่งเข้าชุดเดียวค่ะพี่น้องค่ะชุด แรกที่ลงให้ เมื่อนี้ก็สิเอามาให้ฝากมาตอดไปค่ะชุดแรกชุดที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขลับของกองสลาก นี่เด้อจ้ะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ก็เป็นสีมืดๆค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมจากบาทก่อนจ้ะ เปลี่ยนมุมเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่งหนึ่งหัน เขาเจ้าเปิดเพลงก็เลยไปอยู่ทางใน เดี๋ยวนี้เขาเจ้าปิดเพลงแล้วค่ะพี่น้องค่ะบางบางคือสิบ่เปิดใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนเก้าปีหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะชุดแรกได้จ้ะชุดที่หนึ่ง รออีกสองชุดค่ะพี่น้องค่ะวันที่ยี่สิบ ห้าสิลงให้อีกชุดหนึ่ง แล้วก็ใกล้ๆหวยออกอีกชุดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มีชุดแรกนะจ๊ะ อันนี้คือ ที่ผ่านมาค่ะพี่น้องค่ะ เข้าชุดแรกค่ะแปดสามตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะเกือบแตกสามโตนะจ๊ะ บางงวดก็เข้าสองชุดนี้แล้วก็เข้าทั้งล่างทั้งบน ให้เบิ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตรงกันกับเลขวิ่งวิ่งล่างนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เลขวิ่ง เลขวิ่งล่างได้เก้ากับศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เลขวิ่งบน วิ่งบนงวดนี้ได้เจ็ดกับห้า เจ็ดกับห้าค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดกับห้าแล้วก็สี่กับห้า สี่กับห้าชน ห้าทั้งสองสูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรเลขวิ่งของ ของยายวันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ งวดที่แล้วนี่ ถ้าจับเลขวิ่งนี่สิเข้า เดี๋ยวสิถ้ากับจับเลขวิ่งสิเข้าล่างค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่วิ่ง สูตรหนึ่งได้สี่กับ เก้า สูตรหนึ่งได้สองกับสาม เข้าสี่สองสองสี่ล่างค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ห้าห้าสี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็จะเลขวิ่งสี่สองอันนี้ค่ะโอ้ลืมแบนแต่ตาจะพี่น้องจ้า มองไม่เห็น พี่น้องเห็นบ่จ้ะ อันนี้เป็นเลขวิ่งนะจ๊ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเลข อีกชุดหนึ่งเลขคำนวณอีกชุดหนึ่งจะพี่น้องจ้า เอาเลขลับกองสลากไปค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับกบบักฮงต้นเก่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ บักฮงชีวิตเจริญรุ่งเรืองพี่น้องค่ะเจริญรุ่งเรือง รุ่งเรือง เลขหางเดียวแล้วก็มาตัดสองตัว หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสอง หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดนี่โหสึกว่าชนหลายสำนักมากเลยดังมากค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ณตอนนี้เจ็ดสองสองเจ็ดนี่ อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลในแอปเป๋าตังก็ยังบ่มีแล้วค่ะหมดแล้ว เจ็ดสองสองเจ็ดนี่ดังมากเลยค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แคปหน้าจอไว้นำเด้อจ้า แดดมาก คืนคือฝนจะตกแต่ว่ากระแดดแบบ อุลุจังไรหรอกค่ะพี่น้องจ้า แต่ ก็บักฮงค่ะ บางทางนี่ก็เป็นกบบักฮง บักฮงบักฮง คงกระเฮิมไปได้จ้ะพี่น้องค่ะ อยู่แตะกับกบบักฮงนี่แหละจ้ะบ่ไปใส่กะ อยู่กับสวนผักสวนครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ